สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวสาวบ้านนาจ้านี่นะคะ เราก็นี่เลย ช่างทำฉากมาแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ คนลงแล้ว นี่เลยนะคะ มาเยี่ยวมาเยี่ยว
ว่าเอาดากเข้าวะ
ก็เตรียมงานแล้วนะคะ นี่เลย คุณยายดอนอะไรยังซูสบายอะไรยัง น่าสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วแม่
เป็นไรมันไข้เหรอเนี่ยนะ
เออ นี่เอาไว้ใส่รูปนะคะ ไม่ถ่ายรูป เลย
อันเอาละเอาของหมู่บ้านละผ้าเด็ก
แก้วไปนะคุณ
เตรียมอยู่นะคะ เยอะมากเลย ว้าวว้าว
เราบอกไปยกเลิกเรา
ไปยกเลิกพูดดีกว่า
หัวไม่มีหรอ
ใจเย็นๆแล้วไพ่ลูกน้องมาทำเอง
นี่เลยนะคะ
เอาดิ้นอันดิ้นสีชมพูแล้วได้กูเหยียบมุ่น
นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมฉากกัน
เสื้อให้บ่ซื้อ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
บ่อันนี้นะ
ว้าวว้าว
มาเลย ไม่ยัง เอาเหยียบไปเลยแล้วชูตั้งซักให้กูหรอก
ไปซื้อของมานะคะทุกคนนี่เลย
เจ้ามันพ่อกันเหมือนเฮา
เต็มรถเลยนะคะ
แม่
ขวาทำไม่บวกเบื้องขวาเบื้องขวาไป
<laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมฉากอยู่นะคะ
ต้องสร้างเราตัวละร้อยคูณร้อย
โลโล
เขาอ่านแค่86
มาจากตลาดละ
ต้องซื้อเว็บตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
ต้องเว็บ
มันเป็นเลขดัง
เดี๋ยวเอาไปให้ซื้อเว็บนะอีแม็กให้มัน
มานี่ก็86อีกเนาะ
ถามพี่ออยอีกกิ่งเดียวแล้วนะ
นี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว
ถามพี่ออยอีกพี่ออยก็จะว่า
นี่เลย
จักว่าแม่เพิ่นค้าหลาน
เตรียมฉากไว้ตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ช่างไม่ว่างนะคะ
อุ้ยออยยิ่งเลยจักจะเคยหลานแต่อีเรามันบอกแล้วว่าหลาน เพื่อจะให้ผู้ใดว่าเพิ่นสิเกษียณอยู่บ้านบุอูนเพิ่นสิพาได้เฮาอันอย่างเงี้ยอันจี้มันก็จี้
นี่ก็เตรียมถ้วยเตรียมจานมาทั้งวัน นี่เลย
อันหมู่เฮาหันมีแต่ผู้อันมีแต่ระดับดอกมีแต่ราษฎรผู้กูเก่เอ้ยยังไงกู
โอ้ เก่งเกาเก่งเกาละเก่งเกาเก่งเกาโลกมาถือเราเป็นราษฎรเลย
เล็กน้อย
โอ้ยกูเราบ่มีเงิน
แต่ว่าดีทุกคน
ปอกหอม
เรียนมันก็เลยอยู่สั่งนี้
นี่มาหาว่า
เสร็จแล
หาติดผู้ชาย้ชื่อหรอก
ว
ในบริเวณเรียน
โอ้ว่า
ใน อะไรก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมแล้ว สวยงามมาก ทำอะไรหนูนะ นี่ของก็อึ้งยึงงังงังอยู่นะคะทุกคน แบบดูแม่กันดีกว่า แม่ทำอะไรกิน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ปีแล้วเอาเพิ่นแล้วแม่ดาวกินแล้ว
นี่